ผู้ประกาศข่าวหนุ่มควงแฟนสาวทายาทหมื่นล้านเข้าพิธีหมั้น ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ ล่าสุดผู้ประกาศข่าวหนุ่มหล่อควงแฟนสาวทายาทหมื่นล้านเข้าพิธีหมั้น เรียกได้ว่าสวยหล่อเหมาะสมกันสุดๆค่ะสำหรับทายาทหมื่นล้านไทยนครพัฒนา อย่างออม ประภาพิน ลูกสาวคนโตของบ้านวีระภุชงค์ที่ล่าสุดเธอได้ควงเจ้าบ่าวอย่างอีดปาริน ผู้ประกาศข่าวสุดหล่อเข้าพิธีหมั้นไปหมาดๆท่ามกลางการแสดงความยินดีของคนในครอบครัวและเพื่อนๆมากมาย บรรยากาศงานหมั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและอลังการงานสร้างสุดๆค่ะ และนอกจากจะเมคอัพหวานฉ่ำบนใบหน้าเจ้าสาวแล้วนั้น สิ่งที่หลายๆคนนั้นโฟกัสคงจะหนีไม่พ้นชุดเจ้าสาวที่สวยสง่าราคากว่าครึ่งล้าน เรียกได้ว่าสวยสง่าสมฐานะจริงๆค่ะ